สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะมาแต่งหน้าในลุคแบบธรรมชาตินะธรรมชาติแบบยังไงอะธรรมชาติแต่ไม่ธรรมชาติอะอย่างนี้ดีกว่าก็มีเพื่อนๆหลายคนนะบอกว่าถามแล้วไม่ตอบก็คือถ้าเป็นในเม้นต์น่ะจะไม่ค่อยเห็นนะแนะนำแบบว่าให้ทักมาใน Direct IG ได้เลยเพราะว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะตอบทุกคนนะคะแล้วก็จะมีกลุ่มสำหรับสอบถามเกี่ยวกับ YouTube นะคะเดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ลิงก์เข้าไลน์กลุ่มก็เข้ามาในกลุ่มได้เข้ามาแบบสอบถามอะไรอย่างนี้ได้เลย คลิปนี้ นะคะก็จะมาเริ่มที่ แสงอาจจะแปลกๆนะวันนี้เพราะว่า เปลี่ยนมุมแล้วไม่ค่อยได้ใช้ไฟมากใช้ไฟแค่ตัวเดียว กับไฟเพดานอะ แต่งหน้าในลุคธรรมชาติวันนี้นะคะแบบธรรมชาติเอาแบบโทนชมพูเนาะเพราะว่า ไม่ค่อยได้แต่งยังไงอะแบบเบาๆอย่างนี้เท่าไหร่ช่วงนี้ ก็อย่างแรกเลยจะใช้เป็นกันแดด Baby Peach นะคะ ที่เลือกตัวนี้เพราะว่าเนื้อบางเบาก็เหมาะกับลุคธรรมชาติใสๆมาก สำหรับใครที่อยากถามนะคะทักมาสอบถามได้เลย IG เขาใต้คลิปนี้นะคะถามอะไรก็ถามได้เพราะพยายามตอบให้ครบทุกคนเพราะว่าใน IG แบบทักมาเยอะมาก พยายามตอบให้ครบทุกคนนะคะ อันนี้กันแดด Baby Peach ตัวนี้นะคือเนื้อเขาบางเบามากเดี๋ยวจะซูมให้ดู กลิ่นหอมพีช แพ็กเกจเขาน่ารักมาก ทาคอก่อน เดี๋ยวจะซูมให้ดูเพราะว่าไฟมันแปลกๆอ่ะรู้สึกได้ ช่วงนี้นะจะนอนดึกหน่อยๆยิ่งเมื่อคืนนะโหเที่ยงคืนดูตาสิ เห็นไหมกันแดดเขาแบบเป็นเนื้อบางเบา มากๆ ดูเนื้อกันชัดๆนะคะกันแดด Baby Peach ตัวนี้ เห็นไหมเกลี่ยแล้วมันก็เนี่ยซึมเข้าผิวไปเลย เนื้อบางเบานะคะ ไม่รู้ว่าเสียงเบาไหมนะเพราะว่า ไม่ค่อยชินกับตรงนี้เท่าไหร่มัน อาจจะมีเสียงอย่างอื่นรบกวนด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมแล้วคนอยู่บ้านเยอะมากนะคะจะทำคลิปออกมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าตัดต่อคนเดียว เลยไม่มีใครช่วยแล้วก็ ต้องสอบเหลือสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ9วิชาสามัญ เสร็จแล้วก็จะได้ทำงานอย่างสบายใจ กันคิ้วมาแล้วด้วยกันคิ้วมาเพิ่ม โล้นเชียว เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึง เห็นไหมใต้ตาดำเนื่องจากนอนดึกก็จะใช้คอนซีลเลอร์ตัวเดิมเลย คือแนะนำมากๆเลยนะคะของคอลเลกชัน มันปกปิดดีแล้วมันไม่ตกร่องเลย
นำคอลเลคชันเลย ปกปิดดีงามมากๆ หายแต่รอยบวมไม่หายไง ช่วงนี้แบบหน้ามันก็จะโทรมๆนิดนึง คือสกินแคร์ใหม่ๆอยากมาอัปเดตแล้ว คลิปต่อไปเลยจริงๆสัญญานะคะ คลิปต่อไปจะมาอัปเดตสกินแคร์ เพราะว่า นั่นแหละ
ก็ปกปิดแล้วจ้าเท่านี้ ไฟมันแปลกๆเนาะ คราวหน้าไม่เอาละไม่เอาแสงนี้ละ ก็แค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> ยัง เราก็จะเอาแบบโทนชมพูสาวหวานๆหน่อยๆแล้วกันนะคะ แบบ น้อยมากๆอ่ะคือแต่งน้อยน้อยๆอ่ะเหมือนจะธรรมชาติแต่ไม่ธรรมชาติ มาเริ่มที่อะไรก่อนดี นะทาแป้งกันนะคะแป้งของ sasi นะจ๊ะ ตัวนี้ใช้บ่อย เนื่องจากเวลาทาแล้วมันไม่เป็นคราบเลย ชอบตรงนี้แหละ อันนี้เขาใช้เบอร์ W1 นะก็ ลงลิงก์ไว้ให้ในคลิปที่แล้วแล้วนะคะก็สามารถเข้าไปดูในแฟนเพจได้ แฟนเพจของ sasi นะคะ เสร็จแล้ว คือแป้งเขาคุมมันมากบอกเลย ก็เท่านี้ ความจริงเท่านี้ก็พอแล้วมั้ง ไม่ได้สิปากเรายังไม่มีลิปเลย ก็ต่อไปนะคะจะใช้เป็น นีเวียนะลิปบาล์มของนีเวียนะคะโอ้ยลิ้นพัน เป็นไรพูดไม่ค่อยชัดเลยช่วงนี้ ก็ปัดแก้มกัน ชอบมองบนอีกแล้วติดมองจอข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะใช้บัตรของ The Seam นะคะอันนี้เป็นสี CR01 นะ สีแบบออกชมพูชมพู คือได้ลุคแบบธรรมชาติจริงๆ ก็จะมาปัดบริเวณตรงนี้นะคะตรงนี้จะไม่ปัดผ้าจมูกเหมือนทุกครั้งจะปัดแค่ตรงนี้ แต้มไปเลย จะเห็นได้ว่าแก้มดูแบบละเลื่อละเลื่อหน่อยๆ ก็พยายามจะปัดให้เห็นชัดๆแล้วกันเพราะว่าในกล้องนี้แสงมันเข้าเลยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นสีนะคะ ถ้าเห็นก็เห็นแบบอ่อนๆนิดนึงเห็นไหม
เป็นวงกลม เห็นไหมเอ่ยสีมันจะออกแบบชมพูนิดๆ ช่วงนี้แสงเข้าอยู่พอดีอะดูนี้ สีออกแบบชมพูนะคะ มาแต่งตากันนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็น palette ของsivanna ตัวเดิมก็จะใช้สีอ่อนสุดก่อนรองพื้นเปลือกตานะคะ เมื่อกี้จะใช้เป็นสีนี้นะคะของ meilinda นะ
ทาที่ชั้นตานะคะ อันเนี้ยไม่ต้องเลยขึ้นข้างบน เสร็จแล้วก็จะมา เขียนคิ้วกันนะคะ เขียนคิ้วใช้ของ sasi เป็นแบบดินสอนะ วันนี้จะใช้แบบดินสอ ก็มีกบเหลาด้วย
เขียนคิ้วนะอันนี้เขาจะวาดตามกรอบคิ้วไปก่อนนะ วันนี้จะลองเขียนคิ้วแบบใหม่ดู ไม่รู้ว่าจะรอดไหม ก็จะวาดตามโค้งคิ้วอย่างนี้ไปเลยนะจ๊ะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ซูมให้ เห็นไหมเขาจะวาดแบบเป็นกรอบคิ้วใต้ล่างเนี้ยเห็นไหม นะคะเสร็จแล้วก็ข้างบนก็ทำเหมือนข้างล่างเลยก็วาดตามคิ้วเรา แล้วเราค่อยระบายเข้าไป เห็นไหมเราได้โค้งคิ้วแล้วนะคะแล้วเราก็ฝนข้างในเลย ฝนแล้วก็ใช้แปรงปัดได้เลย ระบายคิ้วเสร็จแล้วก็ระบาย เห็นไหมข้างหน้าเรายังเป็นก้อนๆอย่างนี้อยู่ใช่ไหมเราก็จะใช้แปรงปัดนะคะ เพราะว่าอันนี้มันมาจากที่เราวาดโครงไว้ เราก็จะใช้แปรงปัดที่หลังให้แบบดูเข้ากันดูข้างนี้ข้างนี้ เห็นไหมหางคิ้วเราจะต่อความยาวขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนหางคิ้วสั้นนะ แล้วก็จะใช้แปรงเนี่ยปัดตรงนี้ไปเลย มันก็จะได้ดูฟุ้งๆนะคะ เห็นไหมคิ้วสองข้างไม่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าคิ้วแบบนี้มันโอเคหรือเปล่านะ เพราะว่าก็แบบไม่เคยกล้าเขียนคิ้วมาถึงตรงนี้สักที เมื่อวานนะเพิ่งลอง เพราะว่าตรงนี้เขาแบบคิ้วมันจะดูฟูๆแล้วมันดูห่างๆก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเขียนตรงนี้ แต่ก็วันนี้ก็ลองเขียนดูอย่างนี้นะคะ
ตอนนี้ก็เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะสองข้าง ก็ไม่รู้มันต่างจากเดิมหรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละ นะคะ แสงมันเข้าอ่ะไม่ชอบเลย ต่อไปก็จะปัดมัสคาร่านะคะของมิทีนอันเดิม วันนี้จะไม่ดัดขนตานะคะ เพราะว่า เราจะเอาแบบธรรมชาติมันไม่ต้องงอนมากขนาดนั้น คือขนตาแบบงอนดีจังอะชอบอะ อันนี้คือก็ปัดขนตาเสร็จแล้วนะ งอนมาก ต่อไปก็จะไปทาลิปกันนะคะ จะใช้ลิปของ Oh My Matte นะคะ เบอร์ 07 สีจะแบบออกชมพูชมพู ไม่เข้มเกินไปนะคะ ก็ อันนี้คือทาเต็มปากนะคะ ไม่ได้ทาแบบไล่สี แม่ลิปเขาจะออกแบบเป็นสีนูดชมพู แต่ไม่ลอยนะคะ แต่หนวดนี่รู้สึกขัดใจยังไงก็ไม่รู้ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้เพลงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ